ใจหายอยู่เด้เนาะพี่น้อง สำหรับมื้อที่ว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นได้มีการปิดนะคะ ปิดงานมินิคอนเสิร์ตลงนะคะ มื้อที่อยู่ ป.กุ้งเผานะคะ หลายๆคนก็สิรู้ ซึ่งสำหรับมื้อนั้นก็เต็มไปด้วยความทรงจำหลายอย่างพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นภาพบรรยากาศทะเลดาวพี่น้องนะคะ อุ้ย งืดเป็นตาออนซอนสำหรับแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องนะคะ เห็นบ่มื้อที่ว่าปิดฤดูกาลลง ปิดฤดูกาลแบบเป็นเวทีใหญ่ๆ ก็ยังมีทะเลดาว มีภาพแห่งความทรงจำหลายๆอย่างนะคะ สำหรับบอสโจเว้าขึ้นเลยนะคะว่า ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ และก็เป็นปรากฏการณ์ครั้งใหม่ที่เคยเกิดขึ้นกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องนะคะ แล้วบัดนี้สำหรับมื้อนั้นนะคะ ก็มีหลายเหตุการณ์เกิดขึ้น ซึ่งหลายคนก็ประทับใจนะคะ ประทับใจเป็นตามกัน โดยเฉพาะนี่ละทางด้านแดนเซอร์พี่น้องนะ ทางด้านแดนเซอร์นะคะ น้องอุ๋งอิ๋งที่ว่าเต้นอยู่เทิงเวทีงานมินิคอนเสิร์ตนะคะ ที่ว่าเต้นเคียงคู่กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เฮาก็สิเห็นว่านี่ล่ะ ก็มีพวกแดนเซอร์นี่ล่ะ ก็มีหน้าตาเก่าๆนี่ล่ะพี่น้องนะคะ แล้วบัดนี้นี่ล่ะ พอตั้งแต่สิฮอดเวลาที่ต้องจากกัน ที่ต้องแยกย้ายกันไปเฮ็ดหน้าที่ของไผของมัน สำหรับทางด้านแดนเซอร์เพิ่นก็สิไปเฮ็ดหน้าที่ของเพิ่นอันอื่นต่อไปที่เพิ่นต้องไปเฮ็ดนะคะ หลังจากนี้ก็แยกย้ายกันไปทำมาหากินนะพี่น้อง แล้วบัดนี้สำหรับทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ ได้มีการเซอร์ไพรส์นะคะ เซอร์ไพรส์แดนเซอร์นี่แหละพี่น้องนะคะ จำนวนเงิน 4,200 บาทนะคะ ซึ่งสำหรับหลายๆคนได้เห็นแล้วก็ดีใจแทนทางด้านแดนเซอร์นะคะ แล้วก็ดีใจนะคะที่ว่านี่ล่ะ ฮักคนบ่ผิด ฮักผู้ใด ฮักน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ น้องเป็นคนที่จิตใจดี แล้วก็รู้จักแบ่งปันอีหลี เชื่อบ่ว่าสำหรับเงินทุกบาททุกสตางค์ที่แฟนคลับ FC ได้ให้ทิปอยู่ทางด้านหน้าเวที หรือว่าเป็นมาลัยเงินโอนนี่ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเป็นจั่งใดนะคะ เก็บสะสมไว้ เพื่อที่สินี่ละมาเซอร์ไพรส์ แล้วก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่ร่วมสู้ไปนำกัน บ่ว่าสิเป็นทางด้านแดนเซอร์พี่น้องนะคะ ทางด้านอาจารย์นักดนตรี แล้วก็อีกหลายๆคนที่ว่าร่วมสู้ร่วมซนมานำกัน สำหรับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ ก็ได้มีการนั่นล่ะเฮ็ดเซอร์ไพรส์นะคะ เซอร์ไพรส์จำนวนเงิน 4,200 บาทกับทางแดนเซอร์นะคะ ซึ่งสำหรับเพิ่นที่ว่าเป็นแดนเซอร์นี่ก็ได้ออกมาโพสต์นะคะ โพสต์มื้อที่ว่าปิดฤดูกาลนะคะ งานมินิคอนเสิร์ตลงไปนั่นล่ะพี่น้องนะคะ ก็มีการโพสต์ว่าสำหรับมื้อนี้ก็คือมื้อที่ว่าปิดฤดูกาลพี่น้องนะคะ ก็ถือว่าเป็นมื้อสุดท้ายที่ว่าเฮาต้องพ้อกันนะคะ เพราะว่าหลังจากนี้นี่ก็ต้องแยกย้าย ต่างคนก็ต่างมีหน้าที่ที่ต้องไปเฮ็ดนะคะ สำหรับทางด้านแดนเซอร์เพิ่นก็มีหน้าที่ของเพิ่นที่ต้องไปเฮ็ดคือกัน น้องอุ๋งอิ๋งก็มีหน้าที่ของน้องที่ต้องไปเฮ็ดคือกัน บัดนี้สำหรับทางด้านแดนเซอร์เพิ่นก็ว่าขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ รู้สึกว่าฮักเด็กน้อยคนนี้แฮงนะคะ ฮักแล้วก็ทะนุถนอมนะคะ รู้ได้เลยว่าน้องนี่เป็นคนจิตใจดี มีเมตตาแฮงนะคะ รักและก็เอ็นดูน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ ก็ถือว่านี่ล่ะ พอตั้งแต่ได้ฮอดเวลาที่ต้องจากกันนะคะ ก็เต็มไปด้วยความทรงจำนะคะ ซึ่งสำหรับความทรงจำหลายหลายคนก็ส่วนมากสิบันทึกใส่ในเฟซ ลงในเฟซ เพราะว่าเป็นหยังว่าติ สำหรับการที่ว่าเฮาลงไปในเฟซแล้ว สมมุติว่าครบปีหนึ่ง มันก็สิแจ้งเตือนเฮาได้ บัดนี้มันก็สิขึ้นว่าความทรงจำเมื่อปีที่แล้ว ก็สิว่าจั่งซี้เด้พี่น้อง บัดนี้พอตั้งแต่เฮาเลื่อนเข้ามาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง ก็สิรู้สึกจำได้เด้บัดนี้ว่าครั้งหนึ่งเฮาเคยไปเป็นแดนเซอร์ เต้นคู่กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เต้นคู่กับศิลปินที่ว่ามีกระแสโด่งดังในขณะนี้ สำหรับนี่ล่ะ การที่ว่าเฮาลงเป็นความทรงจำไว้ในเฟซบุ๊กกะถือว่าเวลานี่ล่ะผ่านไปเฮาก็สิได้จำได้ว่าปีที่แล้วเฮาเฮ็ดอิหยังแหน่ ปีก่อนๆเฮาเฮ็ดอิหยังแหน่นะพี่น้องนะ นั่นล่ะพี่น้อง สำหรับทางด้านน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ถือว่าเป็นศิลปินอายุยังน้อย แต่ว่าบ่ว่าสิเป็นการที่ว่าน้องมีน้ำใจ แล้วก็รู้จักแบ่งปัน ได้หลายส่ำใดนะคะ ก็รู้จักแบ่งปันคนอยู่เคียงข้าง แบ่งปันคนที่อยู่เบื้องหลังน้องนะคะ น้องก็นี่ล่ะเป็นกำลังใจให้สู่ผู้สู่คนที่ว่าทำงานแล้วก็ดิ้นรนหาเงินเพื่อครอบครัว เข้ามาจุนเจือครอบครัว ก็เชื่อว่าน้องสิเป็นนางฟ้านะคะ เป็นนางฟ้ามาโปรดจริงๆนะคะ หลายๆคนก็ได้เห็นน้องแล้วก็ อุ้ย เป็นตาสะออน แล้วก็เอ็นดูเด็กน้อยคนนี้ เห็นบ่ สำหรับล่าสุดพี่น้องนะคะ เอมมี่นะคะ ที่ว่าเป็นแม่ค้านะคะ ขายของ ลาวก็ได้มีการไลฟ์สด ซึ่งสำหรับทางด้านคุณเอมมี่นี่เพิ่นก็ถือว่าเป็นศิลปินนะคะ ถือว่าเป็นศิลปินที่ทั้งหน้าตาดี เหมือนสิเป็นลักษณะแบบผู้หญิงห้าวๆ แก่นๆ พี่น้องนะคะ พร้อมที่สิสู้ พร้อมที่สิจั่งใดล่ะ บุก พร้อมที่สิลุยจั่งซี้แหมพี่น้อง เป็นคนลักษณะจั่งซั้นนะคะ บัดนี้ แต่ว่าจิตใจลาวอ่อนโยนแฮงพี่น้องนะคะ แล้วกะเทิงบวกกับเป็นคนที่กตัญญู เห็นบ่ ลาวไปขายของซอยแม่ลาว บ่ว่าสิเป็นลูกชิ้น ขายข้าวกล่อง พี่น้องก็ได้เดินทางไปถ่ายรายการกับทางน้องอุ๋งอิ๋งกับทางบอสโจ บัดนี้บอสโจถือโอกาสนี้นะคะ โปรโมทนะคะ ถือว่าสำหรับทางด้านคุณเอมมี่นี่ได้รับสิทธิพิเศษเด้ เป็นหยังว่าติ การที่ว่าได้ไปออกกล้อง หรือว่าได้ไปแนะนำตัวในช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพง พี่น้อง บ่ธรรมดาเด้ คนติดตามช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็น 2 ล้านพู้นเด้พี่น้อง บ่ธรรมดานะ ก็นี่ล่ะแฮ่งสิเฮ็ดให้คนรู้จักสำหรับทางด้านคุณเอมมี่ขึ้น รู้จักลาวก็ดี เพราะว่าลาวเป็นคนที่กตัญญูแล้วก็ขยันทำมาหากินแฮงพี่น้อง หลังจากที่ถ่ายรายการเสร็จนี่ล่ะ ก็ไปขายของซอยแม่ บัดนี้พอตั้งแต่ได้ยกกล้องขึ้นมาเพื่อที่สิไลฟ์สดพี่น้อง เป็นจั่งใด แฟนคลับ FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงที่ติดตามมาจากช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ เข้ามาโอนเงิน เข้ามาโอนเงินเพื่อที่สิซื้อ เพื่อที่สิเหมา ถือว่าเป็นพลังฮักนะคะ เป็น FC น้องอุ๋งอิ๋งที่เรียกได้ว่าพลังฮักนี่เหลือล้นแฮง เฮาก็จะเห็นว่า ทุกสิ่งทุกอย่าง บ่ว่าน้องอุ๋งอิ๋งสิเฮ็ดอิหยังนี่ก็มีนี่ล่ะ ทางด้านแฟนคลับ FC ที่ว่าเพิ่นพร้อมที่สิสนับสนุน พร้อมที่สิซัพพอร์ต อันนี้คือกันสำหรับทางด้านคุณเอมมี่ พอตั้งแต่ได้ไปทักทายนะคะ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ สำหรับแฟนคลับ FC เพิ่นกะพร้อมที่สิสนับสนุนนะคะ เพิ่นว่าคนคิดดีทำดี แล้วก็ท่องคาถานำเด้พี่น้อง ท่องคาถาอุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งนะคะ แล้วก็บวกกับคิดดีทำดี แล้วก็ขยันนี่ล่ะ สิ่งดีๆก็สิตามมานะคะ แล้วบัดนี้สำหรับแฟนคลับ FC กะ โอ้ บ่ธรรมดาเด้พี่น้องนะคะ เพิ่นรวบรวมเงินกัน เพิ่นเหมาร้านนะคะ แล้วบัดนี้นี่ล่ะ สำหรับทางด้านคุณเอมมี่ เพิ่นเทิงน้ำตาไหล เพิ่นเทิงไห้นะคะ ในการไลฟ์สดครั้งนี้ เพิ่นก็ว่า บัดนี้เพิ่นได้ออกมาคุยนะคะว่าเพิ่นก็บ่เคยว่าสิติดตามผู้ใดแบบจริงๆจังๆ บ่เคยคิดว่าสิไปยุ่ง บ่เคยคิดว่าสิไปติดตามสนใจผู้ใดนะคะ แต่ว่านี่ล่ะ น้องอุ๋งอิ๋งถือว่าเป็นคนคนแรกเลยบั่นเถาะที่เพิ่นฮัก เพิ่นฮักแบบหัวปักหัวปำ เพิ่นฮักแบบจริงๆจังๆ แล้วก็ขอบคุณสำหรับทางด้านแฟนคลับ FC แทนเพิ่นนำเด้อพี่น้องนะคะ ขอบคุณอีหลีที่ว่าเป็นพลังฮักที่ยิ่งใหญ่แฮง รู้ได้เลยว่านี่ล่ะ พร้อมที่สิสนับสนุนทุกครั้งทุกคนที่อยู่เคียงข้าง ที่อยู่ใกล้ ที่อยู่รอบข้างน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ บ่ว่าสิเป็นทางด้านพ่อเอกแม่น้อย บ่ว่าสิเป็นทางด้านครูหมอนอิง บ่ว่าสิเป็นทางด้านหลายๆคนที่อยู่เคียงข้างน้องอุ๋งอิ๋ง นี่ล่ะก็มีทางด้านแฟนคลับ FC เพิ่นพร้อมที่สิสนับสนุน เพิ่นพร้อมที่สิเป็นกำลังใจ พร้อมที่สิเป็นพลังบวกให้สำหรับคนที่อยู่เคียงข้าง และบ่แม่นว่าผู้ใดที่อยู่เคียงข้างแล้วสิได้ดีสุคนเด้พี่น้องนะคะ ก็ต้องคิดดีทำดีนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ บอสโจว่าต้องท่องคาถาพี่น้องนะคะ ท่องคาถาอันใดล่ะ อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งนะคะ สำหรับช่องสาวนิต พลาญชัยก็สิท่องคือกันพี่น้องนะคะ อุ๋งอิ๋ง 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 ขอให้คลิปขึ้นคลิปปังเด้อพี่น้องนะคะ ช่วงนี้คลิปบ่ค่อยขึ้นเลยพี่น้องนะคะ คลิปบ่ค่อยขึ้นอีหลีกะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นำแน่นะคะ เพราะว่ากะพยายามที่สิสื่อสาร พยายามที่สิเอาเรื่องราวของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ส่วนมากก็เห็นแต่ข่าวน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงล่ะพี่น้องนะคะ ก็อยากสินั่นล่ะฝากพี่น้องนะคะ ช่วยแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ช่องสาวนิต พลาญชัยหลายๆเด้อค่ะ จั่งสิได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปน้องต่อไปนะคะ นั่นล่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็มีเรื่องราวสิมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ